พ่อค้ามานี่กันนะ จ้าจ้าอีหยังอยู่หันบ่มาดูแลลูกค้าลูกหยังเลยติ ฮะ ตำบักหุ่ง โอ้มันโอ้ยจะเป็นเฮ็ดหลายอย่างหลายแนวเพิ่มก๋วยเตี๋ยวเพิ่มตำบักหุ่งก็อยากสิถามพ่อค้าว่า สั่งพิเศษจังได๋จังบ่อิ่มแหม ฮะมันมีอยู่ติพุ่น ร้านอื่นเป็นคือร้านนี้บ่ข่อยสั่งพิเศษนี่แหมข่อยคือบ่อิ่มซั่นเดะ มันต้องสั่งแบบใดมันจังสิอิ่ม สงสัย
ยกหมอมให้แล้วโลด
ตำบักหุ่งอยู่พะนะ เดี๋ยวมานี่ล่ะสิสอนมึง ไม่ถามแน่สงสัย ไม่ถามแน่สงสัย อันข่อยสั่งพิเศษนี่ข่อยคือบ่อิ่ม
นี่แหละเจ้าของเส้นแตกเรา
เอา หลายบ่หลายก็ข่อยสั่งพิเศษแล้วแหม
พิเศษบ่พิเศษก็บ่ได้เขียนบรรจุว่าต้องอิ่ม กระเพาะคนเฮาบ่เท่ากัน
บอก
นั่นคนทางธรรมดาเพิ่นก็อิ่ม เอื้อบีกินบ่เบิด เบิ่งเจ้าของหุ่น
เอามันแตกต่างกันดี เอาปืน เอาแม่นติพี่น้อง บ้านหมู่เจ้าเป็นอยู่ติ
ผักลวกมาให้เป็นสอบ
พวกมันก็เห็นร้านนี้นะคะ
กะหล่ำหัว108 100 200
แต่ว่าเราโหระพากับบ่มี
โอ้ยเจ้ากะหล่ำก็เกินงบจากของเจ้า
กินกระจา เรื่องนี้ก็ได้เนาะ กระจาย